โอ้ปากกาไง มันปลายัง มันตัวใหญ่มันออก อืมพี่น้อง โอ้ กับ กล่องผิดทางพี่น้อง กล่องเหียมาวาน โอ้ยบ่เบิ่งกล่อง ฮะฮะปลายังพี่น้องปลายัง ได้ปะ ออกแหแล้ว โอ้ปากกาไง มันปลายัง มันตัวใหญ่มันออก อืมพี่น้อง กาไงพี่น้องอืม ตัวหนึ่ง บรวยบรวย วานกวมหญ้าพี่น้อง น้ำขึ้น น้ำไหล ที่แรก หมุนกล้องมาแซงข้อของนึกว่ามัน เอากล้องไปทั้งน้ำโอ้ยบ่ได้เห็นบรรยากาศเอามาไปยังครับพี่น้อง ขออภัยหลายครับ เอาแหมาล้างพี่น้อง ไปลงหนองป่ามาเอาแหมาล้างครับ ปากกาใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง ปนปนปน <laughs> น้ำไหลแห้งแห้งพี่น้อง เอาแหมาว่าเอาแหมาล่างครับ <laughs> เรื่องมาตึกลองเบิ้งพี่น้อง ว่าลองเบิ้งกะเมื่อกี้ก็ได้ ได้ปากกา กาใหญ่ตัวหนึ่ง มันต้อง วานยังมาแรงครับมีโตอยู่พี่น้องมีโตอยู่ แต่ว่ามันสิปลายัง ดิ่นอยู่ โอ้บ่อยู่ บ่เขาเผาไหม แต่เสียดายแท้ ปลายังบ่บ่เขาเผา ทางออกเลย ดิ้นดุกๆอยู่ อืมพี่น้องเสียดายแต่ว่า ว่าดิ เอามาตื้มกันไหม อ้าวเร็วโพดพี่น้องมันบ่เขาเผา อืมน่าเสียดาย น่าเสียดายน่าเสียดาย